Hello, welcome to English class. ครูตุ๊ตู่สอนวิชากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วันนี้คุณครูเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับอาชีพของคนในท้องถิ่น อาชีพของสมาชิกในครอบครัว ตลอดจนอาชีพของนักเรียนที่มีความใฝ่ฝันว่าเมื่อโตขึ้นอยากจะมีอาชีพอะไรนักเรียนดู นักเรียนอยากมีอาชีพอะไรบ้างคะดูอาชีพ occupations occupations O C C U P A T I O N S occupations ในวิชาภาษาอังกฤษ occupation หมายถึงอาชีพคำว่าอาชีพเราจะใช้คำว่า occupations ทีนี้นักเรียนมาดูอาชีพที่หนึ่งนักเรียนโปรดสังเกตอาคาร สังเกตตัวหนังสือ สังเกตธงชาติ นักเรียนดู ลองเดาดู guess เอาลองเดาดูว่าน่าจะเป็นอาชีพอะไรคะดูเครื่องแต่งกาย ดูเครื่องแต่งกาย นักเรียนดูที่อาชีพอะไร policeman policeman P O L I C E M A N policeman อาชีพตำรวจ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดูภาพที่สองค่ะ นักเรียนสังเกตดูมีรถถัง มีธงชาติ มีเครื่องบินที่นักเรียนชอบ นักเรียนดูที่น่าจะเป็นอาชีพอะไรดูเครื่องแต่งกาย ดูเครื่องแต่งกาย ชอบไหมคะนักเรียนดูอาชีพนี้ชอบไหมคะ Soldier Soldier S O L D I E R Soldier อาชีพทหาร อยากจะเป็นไหมคะ ได้ถือปืน ได้แต่งชุดเครื่องแบบสวยงามเลย ต่อไปดูภาพที่3นะคะ นักเรียนสังเกตดูอาคาร มีเครื่องหมาย และมีคำบอกว่า hospital นักเรียนดูว่าคนที่ทำงานในตึกเนี้ยเขามีอาชีพอะไร เขามีอาชีพอะไร Nurse Nurse N U R S E Nurse พยาบาล ช่วยเหลือคนป่วย ช่วยเหลือคนเจ็บ อำนวยความสะดวกให้คนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ภาพต่อไปนักเรียนดูภาพที่ 4 ดูว่ามีอาคารมีธงชาติ มีนาฬิกา มีลานกว้างๆ น่าจะเป็นอาชีพอะไร ดูที่ในกระดาน Do you speak English? ครูสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหม I teach you เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้พูดได้ Teacher Teacher T E A C H E R Teacher คุณครู รักคุณครูไหมคะ นักเรียนทุกคนต้องมีคุณครูนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรต้องมีคุณครูนะคะ คุณครูสอนใคร นักเรียนดูคุณครูสอนใคร ดูป้าย และดูบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียน ดูที่คุณครูจะสอนใคร ใช่ตัวเองไม่ใช่คะ ดูค่ะ Student Student S T U D E N T Student อาชีพนักเรียน ตอนนี้เป็นอาชีพของตัวเอง ตัวเองยังเป็นนักเรียนอยู่ มีความใฝ่ฝัน นักเรียนอยากจะมีอาชีพอะไร ดูต่อไปเลยค่ะ ดูมีถนนกว้างๆ มีตึกรามบ้านช่อง ดูซิว่าคนที่อยู่อาชีพนี้อยู่บนถนนอาชีพอะไร Bus driver Bus driver B U S D R I V E R Bus driver Bus driver พนักงานขับรถประจำทาง พาเราจากที่หนึ่งไปสู่จุดหมายอีกที่หนึ่งด้วยความปลอดภัยนะคะ ต่อไปนักเรียนดูอาชีพต่อไป ดูอาคาร มีซองจดหมาย มีตู้ไปรษณีย์ ส่งความสุขของแต่ละคนให้กัน นักเรียนดูสิว่า อาชีพอะไรคะ Postman Postman P O S T M A N Postman บุรุษไปรษณีย์ นำความสุข นำเรื่องราวของแต่ละคนไปให้แต่ละคนทราบเรื่องราวนะคะ ต่อไปนักเรียนดูอาคาร ดูอาคาร มีป้าย แล้วก็มีกรรไกร มีหวี นักเรียนดู น่าจะเป็นอาชีพอะไร ทำให้คนหล่อได้เลยอาชีพนี้ ตัวเองก็ชอบ ความหล่อหล่อเราก็ชอบ Barber Barber B A R B E R Barber ช่างตัดผมผู้ชาย นะคะ ต่อไปนักเรียนดู มีอาคาร บ้านเรือนมีไม้ มีเลื่อย มีค้อน มีตะปู คนกำลังเลื่อย นักเรียนดูที่ว่าน่าจะมีอาชีพอะไร Carpenter Carpenter C A R P E N T E R Carpenter อาชีพช่างไม้ ช่างสร้างบ้าน สร้างบ้านเรือนให้เราอยู่ สร้างบ้านเรือนสวยๆงามๆ เดี๋ยวนี้บ้านเรามีสถานที่อยู่ตึกรามบ้านช่อง สวยงามมาก ต้องอาศัยคนที่มีอาชีพนี้นะคะ ต่อไปภาพต่อไปนักเรียนดูเป็นกระดูกสันหลังของชาติเลย ปลูกข้าวให้เรากิน อาชีพนี้สำคัญมาก เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็ยังมีอีกพวกหนึ่งที่เขาชอบอาชีพนี้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ Farmer Farmer F A R M E R Farmer อาชีพชาวนา อาชีพนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะเขาทำปลูกข้าวให้เรากินนะคะ ต่อไปเรามาพบกับคำถามนะคะ Answer the question. Answer the questions. นักเรียนดูภาพที่หนึ่งให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ Number one. What does he do? What does he do? He is a นักเรียนตอบลงไปได้เลย ตอบภาษาอังกฤษลงไปได้เลย Next, number two. What does he do? What does he do? He is a He is a นักเรียนดูภาพแล้วตอบลงไปได้เลยนะคะ ตอบเลยค่ะ Number three. What does he do? What does he do? ตอบเลยค่ะ He is a He is a Number four. อาชีพที่สี่นะคะ What does she do? What does she do? She is a She is a Number five. What does she do? What does she do? She is a She is a นักเรียนโปรดสังเกตความแตกต่างระหว่างการใช้ he กับ she. He เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ชาย แปลว่าเขาผู้ชาย She เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้หญิง หมายถึงเขาผู้หญิง โปรดสังเกตดู ต่อไปนักเรียนดูเรามาตรวจคำตอบได้เลย เรามาตรวจคำตอบได้เลย ว่านักเรียนตอบถูกหรือไม่นะคะ What does he do? What does he do? เขามีอาชีพอะไร He is a policeman. He is a policeman. เขาเป็นตำรวจ เขามีอาชีพเป็นตำรวจ Number two. What does he do? What does he do? He is a soldier. He is a soldier. เขามีอาชีพเป็นทหาร Number three. What does he do? What does he do? เขามีอาชีพอะไร He is a student. He is a student. อันนี้เป็นอาชีพของตัวเอง เป็นอาชีพของตัวเองนะคะ Number four. What does she do? What does she do? เขามีอาชีพอะไร She is a nurse. She is a nurse. เขาเป็นพยาบาล Number five. What does she do? What does she do? เขามีอาชีพอะไรของผู้หญิงนะคะของผู้หญิง She is a teacher. She is a teacher. เขาเป็นคุณครู คราวนี้เรามาทวนใหม่ ทวนใหม่ดูที่ว่านักเรียนอะตอบคำถามถูกหรือไม่ Number one ข้อที่หนึ่งคำตอบตอบว่า He is a policeman. Number two ข้อที่สองคำตอบตอบว่า He is a soldier. He is a soldier. Number three คำตอบตอบว่า He is a student. He is a student. Number four คำตอบตอบว่า She is a nurse. She is a nurse. Number five. She is a teacher. She is a teacher. ครูทิ้งท้ายไว้ให้นักเรียนสังเกตดูระหว่างการใช้ he กับ she นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Have a wonderful day. See you soon. Goodbye. Bye bye ค่ะ.